บทที่ 42 ความทุกข์ดับความทุกข์ดับคือความไม่สบายกายความไม่สบายใจหมดไป เกิดจากการปฏิบัติมรรค8ลำดับความดับไปแห่งทุกข์1ดับทุกข์อย่างหยาบได้ด้วยสัมมาอาชีวะ2ดับทุกข์อย่างกลางได้ด้วยวิสุทธิศีลอันประกอบด้วยสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาและสัมมาสติเบื้องต้น3ดับทุกข์อย่างละเอียดได้ด้วยวิสุทธิมรรคคือศีลสมาธิปัญญาได้แก่1สัมมาอาชีวะอันหมายถึงประกอบอาชีพสุจริต2สัมมากัมมันตะการกระทำชอบ3สัมมาวาจาเจรจาชอบ4สัมมาสติสติระลึกชอบหมายถึงสติปัฏฐาน4 5สัมมาสมาธิหมายถึงวิปัสสนาสมาธิที่มีสมถสมาธิเป็นบาทฐาน6สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบอันหมายถึงเห็นภัยจากวัฏสังสารคือการเวียนว่ายตายเกิดในกองทุกข์7สัมมาสังกัปปะดำริชอบอันหมายถึงดำริตนออกจากกามได้แก่ดำริตนออกจากกามราคะดำริตนออกจากรูปราคะและดำริตนออกจากอรูปราคะ8สัมมาวายามะเพียรชอบอันหมายถึงสัมมาประธาน4